รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยเมืองเกษตร เมืองไทยเมืองเกษตร เมืองไทยเมืองเกษตรเมืองไทยเมืองเกษตรเมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างพอดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร
สวัสดีครับวันนี้รายการเมืองไทยเมืองเกษตรพาทุกท่านมาที่จังหวัดตราดแห่งนี้นะครับถ้าพูดถึงจังหวัดตราดนั้นนะครับถ้าเรื่องของการเลี้ยงสุนัขนั้นนะครับต้องเป็นสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานอย่างแน่นอนครับและในวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดคุยกับครูชิวนะครับพูดถึงเรื่องของการเลี้ยงสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานนะครับที่จังหวัดตราดแห่งนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปพูดคุยกับครูชิวกันครับ ท่านผู้ชมครับและตอนนี้ผมก็อยู่กับครูชิวนะครับท่านเป็นนายกสมาคมตราดรวมใจและเป็นผู้เลี้ยงสุนัขไทยพันธุ์หลังอานของจังหวัดตราดด้วยครับและตอนนี้ผมอยู่กับครูชิวแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับน้องอนุวัฒน์จัดหนักเมืองไทยเมืองเกษตร
ครับผม <laughs> และตอนนี้นะฮะก็เรามาถึงที่จังหวัดตราด
<laughs> ครับผม
ถ้าพูดถึงสุนัขไทยหลังอานนะครับ
ครับ ครับ ฮะ
ต้องที่นี่เลยและก็ต้องอยู่กับครูชิวเป็นนักปราชญ์เรื่องของสุนัขไทยหลังอานด้วยแต่ก่อนอื่นก็อยากจะให้ครูชิวเนาะ
ครับ ก็ ครับ
ได้พูดถึงแหล่งกำเนิดของสุนัขไทยหลังอานของจังหวัดตราดแห่งนี้เป็นมาอย่างไรบ้างครับครูชิวครับ
สุนัขไทยหลังอานในจังหวัดตราดเนี่ย ก็มาจากเมืองปัจจันตคีรีเขต
อืม
ซึ่งสมัยก่อนนู้น
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นเมืองของ เขาเรียกเกาะกงอะเกาะกงเนี่ย
คือย้อนไปแต่อดีตเลย
ย้อนไปแต่อดีตเป็นของประเทศไทย
ครับ
แล้วในปัจจันตคีรีเขตโดยเฉพาะบริเวณเกาะปอ
ครับ
นะก็มีการเลี้ยงสุนัขไทยหลังอาน
อืม
ในยุคนั้นตามการบันทึกของคุณป้าสมคิดวัชรัมพร
จนปัจจุบัน
จนปัจจุบันนะ
อืม
จากเกาะกง นะปัจจุบันเรียกว่าเกาะกง
ครับ
หรือปัจจันตคีรีเขตในอดีต คนไทยก็อพยพ
อืม
มาอยู่ในเมืองไทย
ฮะ
มาอยู่ที่เกาะหมากเกาะไม้ซีคลองใหญ่เนี่ยอย่างนี้ การอพยพมาก็นำเอาสุนัขไทยหลังอาน
อืม
มาเลี้ยงด้วย
มาเลี้ยง
โดย มาเลี้ยงโดยเฉพาะคุณป้าสมคิด
ครับ
ก็เอามาเลี้ยงที่เกาะหมากพอมาเลี้ยงที่เกาะหมากนะครับ ก็มีการเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์เพิ่มขึ้นคนลงไปเกาะหมากก็ข
ครับ อืม
อสุนัข เอาไปเลี้ยง
เอามาเลี้ยง
มาขึ้นมาบนบก
ครับ
หลังจากนั้นก็ ย้ายขึ้นมาบก
อืม
อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด
ครับ
ก็เอาหมาละงานมาเลี้ยงมันก็แพร่พันธุ์ไปทั่ว
อืม
โดยเฉพาะที่วัดคลองใหญ่เนี่ยจะมีสุนัขหลังอานเต็มไปหมด
อืม
ในจังหวัดตราดใครก็เอาหมาสุนัขหลังอานเนี่ย ไปเลี้ยงแล้วมันก็เกิดการผสมข้ามพันธุ์ข้ามสายทางในจังหวัดตราดตอนโอ้สุนัขหลังอานเต็มไปหมด
ครับ แล้วอย่างนี้ในอัตลักษณ์ของ สุนัขไทยพันธุ์หลังอานตรงนี้ครับอัตลักษณ์ของเขาความโดดเด่นสวยงามเขาเป็นไงบ้างฮะ
เรื่องความโดดเด่นโดยเฉพาะสวดทรง
ครับ
เห็นปั๊บ
อืม
โหหมาอะไรเนี่ย
อืม
มันสง่าถ้ามันเต็มร่างนะมันจะยืนสง่ามาก
ครับ อ่า ครับ
แล้วก็ หาง
อืม
แล้วก็อาน
อืม
คือขนย้อนกลับของเขาเนี่ย มันบ่งบอกถึงความเป็นอัตลักษณ์
อืม
นะแล้วก็อานเนี่ยมีหลายแบบนะ
ครับ
จะอานธนูอานพรมอานเทพนมอานม้าอานทุกอย่าง
อืม
นะครับแต่ที่สำคัญ ลิ้น
อืม
แลบมาปั๊บ
ครับ
เวลาแลบปั๊บลิ้นดำ มันมีความเป็นเอกลักษณ์ว่าลิ้นดำทีนี้อัตลักษณ์เอกลักษณ์ก็คือ อานแล้วก็ขวัญสะบักข้างสองข้างซึ่งผมืทำได้
อ มครับ
ผมเรียกว่าหมาสามอาน
อืม
นะเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นก้นหอยแล้วมันเหมือนกับอานยาวลงมาอ้าวข้างหลังก็มีขนย้อนกลับ
ครับ อืม
มาข้างๆก็ขนย้อนกลับอีก
อืม
นี่
ครับนี่ก็คืออัตลักษณ์ของหมาเขาเรียกว่าหมาไทยสายพันธุ์หลังอาน
สายซึ่งมันไม่ได้มีหมดทุกตัวนะ
ครับผม
แต่ที่เราทำได้ตรงนี้คือเลือกเอาคำว่าพัฒนาเข้ามาจับ
ครับเนี่ยนะฮะ
มันเหมือนการเกษตร
ใช่ครับผมนะฮะและที่นี่ก็ยังเป็นเขาเรียกว่าแหล่งเพาะพันธุ์สุนัข
นะ และ หลังอาน
ไทยหลังอานตรงนี้นะฮะและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเขาเรียกว่าจุดต้นกำเนิดนะครับของการ
ต้นกำเนิด
เลี้ยงสุนัขไทยหลังอานตั้งแต่ต้นกำเนิดมาจนถึงปัจจุบันตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูภายในศูนย์แห่งนี้ของครูชิวนะครับตั้งแต่ในเรื่องของการ
ใช่ ตั้ง 30 กว่าปี <laughs>
ทำโรงเรือนนะครับแล้วก็
โรงเรียน
ลักษณะโดดเด่นเราจะไปดูอย่างใกล้ชิดเลยว่าสุนัขไทยหลังอานเนี่ยเขาเป็นโดดเด่นยังไงนะครับแล้วลักษณะตั้งแต่ลำตัวหัวหางแล้วก็เขาเรียกว่า
อืม
ขา แล้วก็ลิ้นเขา
ลิ้นเขา
ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันชัดๆนะครับภายในศูนย์แห่งนี้ครับ เอาแล้วครับท่านผู้ชมนะฮะแล้วตอนนี้ผมก็เข้ามาในบริเวณโรงเรือนนะฮะเขาเรียกว่าถ้าเกิดประชาชนเนี่ยที่เขาดูอยู่เนาะ
ครับ ครับ
อยากจะแบบว่าเลี้ยงสุนัขไทยพันธุ์หลังอานสายพันธุ์นี้นะฮะจะต้องมีการเตรียมความพร้อมโรงเรือนยังไงต้องให้ครูชิวเนี่ยได้อธิบายตรงนี้หน่อยครับ
ครับ ครับ คืออย่างนี้สุนัขไทยหลังอานเนี่ยในอดีตจะเลี้ยงแบบปล่อย
อืม
ไม่มีกรงขังไม่มีบริเวณให้วิ่งอะไรต่างๆนะครับจะปล่อยเพราะฉะนั้นการผสมอะไรต่างมันก็มั่ว
ครับ อื
ไม่รู้สุนัขเป็นสัตว์ยังไงต่างเพราะนั้นเราจึงสร้างโรงเรือนอย่างนี้
ม ครับ โรงเรือนแบบนี้
โรงเรือนเนี่ยอันเนี้ย
อ่า
2 เมตร 2 เมตร 40 เซน
ครับ
กว้างนะ
อ่า
ยาว3 เมตร
อืม
แล้วก็มีประตูนะครับทำไปอย่างนี้เรื่อยเราจะเดินไปนะ
เดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้เรื่อยๆนะครับ
แล้ว ไอ้ส่วนที่เขียนว่าอานสมส่วนนะ
ครับ
ก็คือสิ่งที่มันเป็นลักษณะของสุนัข
อื
ว่าเวลาเขาคนเข้ามาดูเราเนี่ยสุนัขมันเป็นอย่างนี้ไหมตามแบบนี้ไหม
ม อืม ครับ
นะแล้วนี่ผมจะให้ดูนะครับอย่างเนี้ยดู
ฮะ
นะต้องสร้างที่ให้เขานอนด้วยข้างใน
อืม
นะครับเห็นไหมเป็นกรงของเขาเราจะรู้เลยเป็น
นอกจากที่นอนเขาแล้วนะสิ่งที่เราจะต้องเตรียมไว้ในกรงเนี่ยฮะเราจะต้องเตรียมอะไรบ้าง
ในกรงก็คือน้ำ
อ่า
สำคัญน้ำต้องอย่าให้ขาด
ครับ
แล้วอาหารก็พอกินแต่ละมื้อก็เอาออก
อืม
นะแต่บางครั้งเนี่ยมันยังมีเทคนิคปลีกย่อยอีกเยอะแยะ
ครับแล้วอย่างนี้ในเรื่องของอาหารเนี่ยฮะเราจะให้อาหารเขาเนี่ยวันละกี่มื้อยังไงแล้วก็ส่วนผสมของอาหารเนี่ยครับเป็นไงบ้าง
ถ้าเป็นอาหารถ้าเป็นลูกสุนัขเนี่ยมันจะเป็นหลายๆตัว
ครับ
ก็เช้ากลางวันเย็น
อืม
เอาแค่3 มื้อพอแต่ไม่ต้อืงมาก
อ ม ครับ
นะเสร็จแล้ว ถ้าเป็นหมาใหญ่
อืม
3 เดือน6 เดือน ของผมเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ใช้ข้าวจะใช้เป็นอาหารเม็ดซึ่งเขาวิจัยมาแล้ว
อืม ครับ
3 เดือนขึ้นไปถึง1 ปีอะไรพวกนี้ก็อาหารพวกนั้น
อืม ฮะ
หมาน่ะกินอาหารวันหนึ่งไม่เกิน4 ขีด
อืม
จะกี่มื้อก็แล้วแต่ไม่เกิน4 ขีด
ครับ
ลองดูแล้วทำเขากินได้เขากินแล้วพอหยุดแค่นั้น นะครับทีนี้ให้ดูว่า เนี่ยอย่างเนี้ยเราทำไม นะฮะ เราต้องมีให้เขาบางทีเขาต้องรับเล็บ ต้องทำเป็นไม้ให้เขาขึ้นไปนอน
อย่างที่ไม้ที่เราวาง
ใช่ใช่เห็นรอยเนี่ยบางทีเขาเล็บบ้างอะไรบ้างน้ำไอ้นี่เอาไว้สำหรับตั้งอาหาร
ตรงนี้ อื
บางทีเราไปไหนมดมันจะขึ้นต้องมีที่รองอะไรเงี้ย
ม ครับ อืม
นะอันนี้
คือโรงเรือนจะต้องแบบว่าสะอาด
สะอาด
อ่า
มีกลิ่นไหมเนี่ย
ไม่มีครับไม่มีฮะ
ใช่มันต้องอย่างนั้นต้องไม่มีกลิ่นเอาไป
สะอาดมาก ครับ
ลองดูนะฮะ เนี่ยเราทำของเรามา 20-30 ปีแล้วเนี่ยดูหมานิดนึงหมาจะขึ้นไปยืนอย่างนั้น
ครับครูชิวครับแล้วลักษณะของหมาไทยหลังอานเนี่ยมันมีกี่ลักษณะบ้างอะครับ
ลักษณะ เอาถ้าลักษณะมันดูต้องแยกเพศผู้เพศเมีย
อืม
ถ้าเพศผู้เราดูปั๊บเนี่ยขาหน้าตึง
ครับ
เส้นหลังตรงตูดไม่กระดกหลังไม่แอน
อืม อืม ครับ
นะหางไม่งอม้วน
อืม
แล้วก็ สีต้องเป็นสีเดียว
ครับ
ไม่ด่าง
อืม
อานต้องสมส่วนตามที่ผมบรรยายไว้อย่างนี้เลย
อ่า
ทุกอย่างอย่างนั้นพอโนโมฮับลมเฮ้ยหมาตัวนี้สวย
อืม
อย่างนี้แหละคือหมาละอานแล้วอานเนี่ยสำคัญที่สุด คือ อานลูกศรเพราะอานลูกศรเนี่ยมันเป็นอานเล็กมันจะแสดงถึงสายเลือดของสุนัขอานตัวนี้ว่าเป็นสายเลือดที่นิ่ง
ครับ อืม
แต่ถ้าอานใหญ่ๆมันก็อีกแบบหนึ่ง
ครับ
แล้วแต่
อ่า
อันนี้เป็นเทคนิคที่ยังไม่อยากบอก
เทคนิค ครับผมก็อาจจะเป็นเคล็ดลับและนี่นะครับก็เป็นเขาเรียกว่าลักษณะของโรงเรือนนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจในการเลี้ยงน้องหมาหรือว่าสุนัขของเรานั่นเอง
โรงเรือน ของหมา ครับ
สุนัขเขาเรียกว่าสายพันธุ์ไทยหลังอานนะครับ
ทีนี้ที่ทำโรงเรือนอย่างนี้เพราะอะไรรู้ป่ะ
ครับ
มันดีสำหรับสุนัขเพศเมีย
อืม
เวลาสุนัขเพศเมียเป็นสัด จะมีประจำเดือนไหล
อืม
หยดติ๊กติ๊กติ๊กพอเรามาอ้าวเป็นสัดแล้ว เรารู้เลยแล้วไม่ต้องไปว่าหมาเมื่อไรหมาจะเป็นสัตว์ต่างๆบางคนไปเช็คอะไรเช็คว่า อวัยวะเพศต้องบวมต่างๆพอเราเห็นเลือดปั๊บจดเลย1 2 3 4 5 6 7 8วันที่9 9คือเป็นต้นไปก็สามารถที่จะผสมได้
ครับก็คือลักษณะของโรงเรือนของเพศผู้กับเพศเมียเนี่ยก็ต้องต่างกันด้วยใช่ไหมฮะ
มันก็ไม่ต่างคือเป็นขังได้แต่ถ้ามันจะรู้ว่าหมาเนี่ย
อ่า ครับ
โรงเรือนอันไหนเป็นของเขาเพราะเขาจะมีสาบมีอะไรของเขาเข้า
อื มครับครับ
นะแต่มันดีอย่างว่าเราสามารถเช็คได้ว่าเพศเมียเนี่ยมันจะเป็นสัดตอนไหนไงส่วนตัวผู้เนี่ย
ฮะ
<laughs> เขาก็จะไปทั่วหมดชีอะไรต่างแสดงอาณาเขต
ครับ
ชีหน้ากรงโน้นนั่นนี่ <coughs> ข้อสำคัญต้องสะอาด
ต้องสะอาดแน่นอนครับและนี่ก็คือลักษณะของโรงเรือนนะครับสำหรับท่านใดที่ ชอบในเรื่องของสุนัขไทยพันธุ์หลังอานนะครับหรือว่าสุนัขต่างๆก็สามารถนำไปทำเป็นแบบอย่างได้ลักษณะเดียวกันได้นะครับของครูชิวที่นี่
ใช่ ลักษณะเดียวกันได้นะ ใช่ใช่ ข้อสำคัญนะครับ
อ่า
ความเค็มทุกชนิดห้ามให้สุนัข
ครับ
กิน
อืม
น้ำปลาไก่ย่างไก่หมักไอ้ซีอิ๊วกับข้าวที่บ้านที่ทำทุกอย่างห้ามเด็ดขาด
ครับ
เพราะหมาไม่สามารถระบายความเค็มออกทางผิวหนังได้เดี๋ยวจะเป็นโรคไต
อ
ที่เป็นไตเพราะว่ากินอาหารบางคนฉันอุตส่าห์ไปซื้อตับย่างมาอะไรต่างพวกนี้
ืม
ไม่ดีต้องอาหารเม็ด
ครับ
และอาหารเม็ดอะอย่าไปเอาชนิดเดียวเปลี่ยนบ้างสลับ แต่ต้องดูว่า ในนั้นมันมีตัวอาหารสารอาหารตัวไหนสำหรับลูกสุนัขสุนัขโตสุนัข ต้องอย่างนั้น
ครับผมเนี่ยนะฮะก็เป็นในส่วนของนะครับโรงเรือนของครูชิวตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปในจุดบริเวณของศูนย์แห่งนี้ต่อนะครับว่าในศูนย์แห่งนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมไปกันเลยครับ
อ๋อแหล่งเรียนรู้ มีเอกสาร ครับครับ ครับผม
ครับหลังจากที่สัมผัสในพื้นที่นะครับแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับสุนัขไทยหลังอานของครูชิวแล้วและตอนนี้ท่านผู้ชมก็อยากรู้นะครับว่าการที่เลือกอาหารสุนัขใช่ครูชิวนะฮะไม่ว่าจะเป็นสุนัขเด็กหรือสุนัขตัวโตเนี่ยเราควรจะเลือกประเภทแบบไหนเดี๋ยวให้ครูชิวสอนผมหน่อยเผื่อท่านผู้ชมก็อยากทราบด้วย
จะให้อาหาร เหรอ คืออาหารเนี่ยของคอกครูชิวเนี่ย
ครับ
เลี้ยงอาหารเป็นอาหารเม็ดอาหารปั๊ปปี้ลูกสุนัขเลือกมาละ
อืม ครับ ครับ
ทีนี้ น้องอนุวัฒน์
ครับ
ที่เลี้ยงหมาเปล่าที่บ้าน
เลี้ยงนะทั้งหมาทั้งแมวเลี้ยงหมดเลย
เราให้อาหารแบบไหน
ผมอะให้อาหารเป็นข้าวขยำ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 ปะ
เอาละย้อนกลับ เป็นข้าว แล้วอะไรขยำ
แล้วก็บางทีก็เอาอาหารแมวให้อาหารหมา
ไม่ใช่ใช้ทัพพีตัก
ใช่ครับ
เอาละทีนี้กับครูชิวน้องอนุวัฒน์
อ่า ครับผม
การให้ของครูชิวเนี่ย
อ่า
แต่ละมื้อเอา3 กรัมหยิบ
ครับ หยิบเลยนะฮะ
เนี่ย
หยิบในนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่สาม
นี่ฮะให้ท่านผู้ชมเห็นด้วยนะเห็นไปพร้อมๆกันนะฮะ
เนี่ยอาหารลูกหมานะ
ผมจะหยิบ3 กรัมตามที่ครูชิวบอกนะฮะกำอย่างนี้เลยนะฮะ
3 กรัม ใช่
1 กรัมนะฮะท่านผู้ชมนี่นะฮะ2 กรัมเดี๋ยวผมจะถามต่อนะครับ3
1 กรัม 2
กรัม
ใช่3 กรัม ถามจะถามอะไรไหมทำไมครูชิวถึงให้หยิบ
ใช่ครับทำไมครูชิวถึงให้หยิบ3 กรัมฮะ
ในมือของน้องอนุวัฒน์มันมีสาบไหมมีเหงื่อไหม
ผมว่าน่าจะมีนะฮะ
ไม่ต้องน่าจะมีเหงื่อมีกลิ่นมีสาบน้องอนุวัฒน์หยิบ เหงื่อสาบของน้องอนุวัฒน์ผสมอาหารไหม
ผสมครับ
ผสมเพราะฉะนั้นมันจะมีกลิ่นคาวกลิ่นของเราอยู่
อ๋อ
แล้วเอาไปให้ลูกหมากิน
ครับ
ลูกหมามันก็สัมผัส ของเราแล้วสัมผัสกินเหงื่อกินต่างๆมันก็จะจำได้
อืม ครับแต่ที่สำคัญนี่ผมเห็นว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราให้อาหารเนี่ยทำไมเราถึงเลือกเป็นอาหารเม็ดอย่างเงี้ยฮะ
ก็คือเป็นป๊อปปี้
อ่า
ลูกสุนัข
ครับ
นะ
อื
แล้วมันมีในส่วนผสมเนี่ย
ม ครับ
มันมีหลายๆอย่างมีโปรตีนมีวิตามินมีอะไรต่างมีในนั้น
อืม ก็ถือว่าธาตุอาหารครบเลย
ครบเขาวิจัยมาแล้ว
อืมครับ
แล้วทีนี้พอได้ปั๊บ ดูนะครับหมาตัวนี้มันโต
อย่างนี้ประมาณกี่เดือนครับครูชิว
ดู 3 เดือน3 เดือน
3 เดือนเดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งไปเลยนะครับ
ครับพอ3 เดือนอย่างนี้ปั๊บ
ครับ
เราเอาวาง
อ่า
เอาข้าววาง
วางอย่างนี้เลยนะฮะ
เห็นไหม คือถ้าวางต่ำมันก็ก้มมันก็ไม่ยืดแต่ต้องการให้สูงอีกน้องอนุวัฒน์
ครับ อืม
จัดไปเดี๋ยวนะ นี่ต้องการให้สูงอีก
ครับ ก็คือเราเสริมให้เขาได้ทานง่ายขึ้น
เสริม เปล่า
ยังไงฮะ
เพื่อเป็นการยืดตัวของเขา
อืม
ยืดตัวเห็นไหม ยืด
ก็ถือว่าการให้อาหารเนี่ยคือต้องใส่รายละเอียด
เสริมเรื่อยๆเสริม
เสริมเรื่อยๆเพื่อให้สวดทรงเขา
ตัวทรงเขายืดขาตึงเห็นไหมยืดขาตึง
ดี อ่า
เห็นป่ะ
ครับผม
ยืดขาตึงขึ้นตึงขึ้น
แสดงว่าการให้อาหารเนี่ยก็มีผลต่อให้สุนัขเนี่ยสวดทรงเขาดีสวยจัดระเบียบตั้งแต่เด็กๆเล็กๆ
เราจัดระเบียบเขา เด็กๆเล็กๆเลย
ครับผม
เห็นไหมยืดขึ้นยืดขึ้น
ครับ
แล้วต่อไปถ้าเขาจะจัดอีกก็จัดเรื่องของขาเวลากิน
อ่า
ยืนให้ดียืนให้ดี
อย่างน้องตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับคุณชิวฮะ
เนี่ย มั่งมี
น้องมั่งมี
ใช่
อ่า
แต่การให้อาหารไม่ต้องระวัง
ครับ
ถ้าหมาใหญ่อะไรต่างหลายตัว
อืม
โดนขย้ำนี่ก็ขย้ำเห็นไหม
อืม นี่นะ
แล้วหมาเนี่ย
ครับ
3 กรัม
อืม
นะครับถ้ากินไม่หมด
อืม
เก็บ เราใช้กำมือเราเป็นตัวตวง แต่ไม่น่าจะเกิน 3-4 ขีด
อย่างนี้เราให้มากกว่านี้ได้ไหมฮะ
มันก็ได้แต่
อ่า
สุนัขมันจะพุงป่อง คือให้น้อยแต่ให้ที
อ๋อ ครับ อืม
นะได้แต่ไม่ใช่ว่าให้ทีเดียวบางคนให้ทีเดียวกินแบบกินเสร็จขี้เกียจนอน
ครับ อย่างนี้เราให้เขากี่เวลาครับครูชิว
อย่างนี้3 เวลา
สามเวลา
แต่พี่ให้2
ครับ ทำไมถึงให้สองอะฮะ
เพราะว่าเอาเวลาที่เราสะดวกเช้าเย็น
อ่า
นี่อย่างนี้
ครับผมอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า เทคนิคการให้อาหารน
ให้อาหาร
้องหมาเขาเรียกว่าตัวเล็ก นะครับผมแล้ว
แล้วก็ไอ้ที่เทินขึ้นเทินขึ้นเพื่อต้องการให้เขาเหยียบ
ครับ อืมอย่างนี้เราเทิร์นขึ้นขนาดไหนอะฮะหรือว่าตามอายุเขา
ก็แล้วแต่ตัว ตาม
อ๋อ
ดูเขาสูงขนาดไหน
ครับ
เพราะหมาบางตัวเนี่ยมันยื่น
อืม
ขามันไม่เหยียดตรงแต่อันนี้ดัดเขาดัดนิสัย
ครับ อืม
ยิ่งต้องการให้เขาสูงอีกเขาก็จะขยงมากอีกแล้วก็ ทดลองอันนี้ให้เห็นง่ายๆเลย
อ่ะทดลองเดี๋ยวผมช่วยนะฮะ
ไม่ใช่เนี่ยอย่างเงี้ย
อ่า
ลองดูเพราะเขาหิวก็ต้องกิน
ครับ
เห็นไหมเอาปล่อย
อ่ะ
นี่
แล้วอย่างสุนัขที่โตเต็มวัยอะครับ
เดี๋ยวมีอีก
อ่า อ่ะ
ดูเห็นไหมเห็นเขายืดไหม
ครับผมนี่นะ
น้องอนุวัฒน์ลองให้กล้องจับดูเดี๋ยวเขาดูเขาจะยืดไหม
อ่ะ คือทรงเขาอะฮะขาเขาจะเหยียดตึงตามที่ครูชิวบอก
เห็นไหมเห็นป่ะ เห็นง่ายๆเลย
ครับ
เขาเรียกศึกษาธรรมชาติของสุนัขเราต้องการอะไรก็สูงเหยียดขาเหยียดตรง
อ่า ครับ
มันก็ต้องทำแบบนี้
อืมและนี่นะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าตัวอย่างของการให้อาหารของน้องสุนัขนะครับที่ตัวยังตัวเล็กอยู่นะครับ
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปดูว่าการให้อาหารเนี่ยสุนัขที่โตเต็มวัย
โตเต็มวัย
จะมีการให้อาหารแบบไหนอย่างไรนะครับไปชมกันเลยครับ
ครับ
จากที่ไปให้อาหารกับน้องหมาตัวเล็กๆแล้วนะฮะ
อ่า
ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูว่าสุนัขที่โตเต็มวัยเขาเรียกว่าสายพันธุ์หลังอานตรงเนี้ย
อ่า
เราจะให้อาหารเขายังไง
อืม
เลือกยังไงนะฮะเดี๋ยวให้ครูชิวได้เล่าตรงนี้ให้หน่อยนะครับ
อืม อืม
อย่างตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับครูชิวโอ้โห
ตัวนี้คือช้างขาว เห็นไหม
ครับ
อาหาร
ฮะ
สำคัญ สวัสดีเนี่ยสวัสดีตลอด
ดูกระโดดใหญ่เลยครับ
ดูทีนี้อาหาร เข้ามา
อันนี้เข้าไปได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ทีเนี้ยไอ้ที่ต้องวางอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ย เพื่อให้เอาอาหารวาง
ครับผมอันนี้ผมวางตรงนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ
อ่า อ่า
อย่างนี้การที่เลือกอาหารสุนัขแบบโตเต็มวัยเนี่ยเราควร
อืม
เขาเรียกว่าเลือกยังไงแล้วก็ให้ขนาดไหนครับครูชิว
ก็จริงๆแล้วไม่น่าจะเกิน4 ขีดแต่เนี้ยครูชิวให้3
ครับ
ทัพพี
ครับ
3 ทัพพีตักแต่ละมื้อ
อืม อืม
นะแล้วเนี่ยเขาหิวเขาจะกินของเขา
ครับ
นะฮะแล้วก็คือถ้าเขากินหมดก็กินไปกินไม่หมดเราเก็บ
อืมแล้วอย่างนี้นอกจากอาหารเม็ดเนี่ยเราสามารถให้อาหารอย่างอื่นได้ไหมครับครูชิว
ได้
อ่า
เนื้อ
ครับ
นมไข่ต้มแต่ห้ามใส่พวกของเค็ม
อืมครับ อืม ครับทำไมฮะครูชิว
เพราะว่าหมาระบายความเค็มไม่ได้
อ่า
นี่ถ้าเป็นหมาอื่นๆที่มันอย่างเงี้ยมานั่งงี้ไม่ได้นะกินเนี่ย
ครับ อืม
ซัดเลยซัด คนแปลกหน้า
อืม
แต่เนี่ยคือ ออกสื่อบ่อย
ครับ
ก็ได้รู้แล้วก็เราเป็นเจ้าของเขารู้ไง
อืม อืม ครับอย่างเจ้าตัวเนี้ยครับเขาโตเต็มวัยเนี่ยตอนเนี้ยเขาอายุกี่ปีอะครับคุณชิว
7 ตอนนี้7 ปี
7 ปี อ่า
อีตอนหนุ่มๆเนี่ยเอาไปเล่นน้ำทะเล
ครับ
ที่หาดบานชื่นตอนนี้ไปดูในคลิปไม่รู้ตะกี้เป็นแสนวิวแล้วมั้ง
อืม ครับ ครับ
ช้างขาวเนี่ย
อืมเนี่ยฮะแล้วก็ลักษณะการให้อาหารเนี่ยเหมือนน้องตัวเล็กไหมฮะ
ไม่เหมือน
ครับต้องยังไงบ้างครับคุณชิว
ก็คือต้องเสริมเขานมนี่ต้องทุกเช้า
อืม ครับ
แล้วก็ไข่เพราะเป็นหมาพ่อพันธุ์
ครับ อืม
ไข่นม
ครับ
แล้วก็ ยา
ฮะ
บางอย่าง
อืม
น้ำมันตับปลาอย่างเงี้ย
ครับ
เพื่อทุกอย่างให้ เชื้อเขาดีในการที่จะเป็นพ่อพันธุ์
อืม ครับผมแล้วลักษณะของการให้อาหารเนี่ยเราต้องให้กี่มื้อยังไงบ้าง
สอง หมาใหญ่อย่างนี้มื้อเดียวพอ
มื้อเดียวพอแล้วอย่างนี้มันไม่หิวแล้วคุณชิว
มื้อเดียว หมากินมากไป ถ้าหมาอายุ ลักษณะหมาอายุมากเงี้ยเขากินแค่มื้อเดียวแต่ให้เต็มที่เลย
ครับ อื ม ครับผมเนี่ยนะฮะ
วันกินมื้อเดียว
เนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นเทคนิคนะฮะในการให้อาหารน้องหมาที่โตเต็มวัย
บางคนไปให้ถึง2 มื้อ 3 มื้อสงสารน้องหมาเปล่าไม่ใช่
ครับ
แล้วต้องสังเกตขี้ของหมาด้วยนะ
อ่า
ออกมาต้องเป็นก้อน ถ้าเป็นเหลวๆงั้นแสดงว่าหมาผิดปกติ
อ๋อ อาจจะแบบป่วยอยู่นะฮะเราก็ต้องดูลักษณะไม่ว่าจะเป็น
ใช่ ใช่
เวลาเขาขับถ่ายนะครับการกินอาหารนะครับแล้วก็ดูลักษณะแววตาต่างๆด้วยอ่า
อืม อืม ใช่ เนี่ย ไม่มีใครมานั่ง อย่างนี้แล้วก็คุยอย่างนี้ได้นะปกติเราก็จะกลัว
ครับ อ่า ครับ นะฮะ
เรื่องของอาหารการกินแต่นี่เขาโอเค
อืม ครับเนี่ยครับเดี๋ยวเราเดินออกมาคุยข้างนอกนะฮะนี่ก็เป็นลักษณะของการให้อาหารนะครับสุนัขที่โตเต็มวัยนะครับที่สมบูรณ์ตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วในส่วนของเมื่อโตเต็มวัยแล้วเนี่ยถ้าเกิดที่นี่เป็นในเรื่องของการเพาะสายพันธุ์ด้วยตรงนี้เรามีการเพาะสายพันธุ์แล้วเราสามารถขยายนำไปขายที่ไหนยังไงบ้างครับในตรงนี้
ใช่ ใช่ ของคอกเนี้ยมีแต่เขาสั่งมา
ครับอืมฮะ
จองมา เราไม่ได้ออกไปขายเพราะว่า
อืม
ของเราตัวก็
อืม
ขั้นต้นสตาร์ท 15,000 บาทต่อตัว
อ
จนกระทั่ง 20,000 30,000
ืม ครับทำไมราคาถึงสูงได้ขนาดเนี้ยฮะ
มันสูงมานานแล้วเพราะว่า
ครับ อืม
ของที่อื่นก็ไปดูนี่ 7,000 8,000 5,000
อ่า ครับ
พอไปซื้อพอหมาโตปั๊บ
อืม
มันเปลี่ยน
อืม
หมาเปลี่ยน
อืม
แต่ถ้าหมาตายหลังอานยิ่งโตยิ่งสวยยิ่งโตยิ่งสวยยิ่งโตยิ่งสวย
อืม ที่ราคาสูงเพราะว่าเป็นหมาไทยหลังอาน
ที่สายเลือดนิ่ง
สายเลือดนิ่งแล้วก็เป็นประจำของจังหวัดตราดด้วย
ใช่ ของจังหวัดตราดด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งของเราหลักแหลมแน่นอน
ครับอืม
บางคนก็เที่ยวไปซื้อหมาที่ออกตามท้องถนนต่างๆไปกว้านซื้อตัว500ตัว1,000
ครับ
2,000
อืม
แล้วก็เอาไปเข้าคอกเข้าอะไรต่างๆซึ่งมันไม่ถูกต้อง
อืม ครับผมนะฮะแล้วก็ทั้งหมดนี้นะฮะก็ครูชิวได้พานะฮะไปชมภายในเขาเรียกว่าแหล่งเรียนรู้สุนัขไทยหลังอานของจังหวัดตราดที่นี่นะอยากให้ครูชิวนะฮะได้ฝากถึงท่านผู้ชมหน่อยสำหรับท่านใดที่สนใจในเรื่องของสุนัขไทยหลังอานของจังหวัดตราดแห่งนี้นะฮะ
จังหวัดตราดใช่ ก็ถ้าสนใจเกี่ยวกับสุนัขไทยหลังอานจังหวัดตราดก็อันดับแรกอย่าเพิ่งไปซื้อใคร
อืม
เรียนรู้ก่อนศึกษาจากเว็บไซต์
ครับ
โดยเฉพาะถ้าจังหวัดตราดเว็บไซต์ตราดรักหมารักอานก็เข้าไป
อืม อืม
search ดู
ครับ
จะรู้ประวัติความเป็นมาการเลี้ยงเริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
ศึกษาให้ดี
ครับ
แต่ถ้าคิดอยากจะทำเป็นเศรษฐกิจ
อืม
เป็นฟาร์ม
ครับ
อย่านับหนึ่ง ให้นับ10
ครับ
เข้าใจไหมฮะ คือนับหนึ่งเนี่ยก็ไปเอาหมาที่ไหนก็ไม่รู้ไม่มีประวัติไม่รู้ความเป็นมาเที่ยวไปซื้อตัวถูกๆมาเลี้ยงกว่ามันหมาจะนิ่งก็อาจจะลงตัวต่างๆ1 2 3 4แต่ถ้านับ10ก็มาที่คอกตารักหมารักอานหรือคอกใดที่เขามั่นคงถาวรเรียบร้อยแล้วว่าหมาเขาแต่เลือดนิ่งเนี่ยก็ไปซื้อก็ราคาก็สูง
อืม อืม
เพราะว่าป่าเขาจะทำถึงจุดนั้นน่ะมันไม่ใช่ปีสองปีหมดไปเท่าไหร่
ครับ ครับก็ต้องด้วยใจรักด้วย
ให้นับ10 ใจรัก
นะครับผมและตรงนี้นะฮะสามารถติดตามนะฮะสุนัขไทยหลังอานของครูชิวได้ที่ไหนได้บ้างครับ
ก็ตอนนี้ใน Facebook ตารักหมารักอานแต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้เข้าไปตอบอะไรมากมายเพราะว่าคนอื่นเขาก็ทำเยอะแยะแต่ส่วนใหญ่ก็จะขาย
ครับ อ่า ครับ
แต่ของเราจะเป็นการศึกษา
ครับผมนะฮะก็สามารถติดต่อสอบถามครูชิวมากันได้นะครับ
นะ สายตรงเลยโทรมาถามตรงเลย
เบอร์โทรครับฝากหน่อยฮะ
086 456 9163 ครูชิวหรือครูประทีปนี่มาก
ครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของเรื่องราวของสุนัขไทยหลังอานจังหวัดตราดแห่งนี้นะ
นะครับ ครับผม
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครูชิวมากๆเลยโอ้โห
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับอนุวัฒน์จัดหนัก
ได้พามานะครับที่แหล่งเรียนรู้สุนัขไทยหลังอานแห่งนี้ของจังหวัดตราดเรามาถึงแหล่งเลยนะครับวันนี้รายการเมืองไทยเมืองเกษตรนะครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีคร
ครับ ครับ ถึงแหล่ง สวัสดีครัับบ๊ายบาย
บ
ดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างพอดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร